เคยบอกมันไงว่าเออไป
สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
กลับบ้าน
เอ่อ เวลาเลิกงานแล้วนะครับ คุณพวกคุณไม่ตรงเวลาเลยนะครับ
นั้น นั้นทำไมอันนี้พี่ทำไม่ได้
นี่มันเลิกงานแล้วคุณยังไม่กลับบ้านอีกนะฮะ
อะไรอะคะตั้งแถบไหมคะตั้งขีดสีดำอะค่ะ
นี่ฮะ
ตั้งไปแล้วมันไม่ให้
นี่ฮะ
ไม่ใช่ขีดสีดำ
ดู
น่ะเหรอ
ไม่ใช่นั่นมันแถบไม่ใช่ไม่ใช่พี่เอาขีดขีด
คน เนี่ยไม่ไม่ค่อยตรงเวลานะ
มามาขีดมามาตั้งนี้ก่อนเออคลิกตรงไหนก็ได้
เวลาเลิกงานแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้าน
เหรอ
เออคลิกคลิก
ผมเป็นคนตรงเวลาครับสี่โมงครึ่งนี่เป๊ะครับ
ขีดดำอะ นั่นแหละลากไปที่ตรงนู้น
เอาของมาส่งลูกค้านี่
เออ
มะม่วงครับสั่งไว้สองกิโล
ไม่ต้องมาตั้งเพิ่มก่อน
หวานกรอบร่อน
เออไม่ต้อง
คุณแม่ครับมะม่วงมาส่งครับ
โอ้ยกูไม่ว่าง
ของมาส่งแล้วว่ะนี่
ไม่เหรอทำอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
สุรศักดิ์
ในระหว่างนี้
กูไม่มีสติแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เออจิ้มมั่วเลยเมื่อกี้
มามาส่ง
ทำงานอยู่
ใช่เวลาทำงานนี่มันสี่โมง
สุรศักดิ์อย่าให้พี่เกียรติได้บ้างเลิกเกลียดแล้วนะ
จะห้าโมงแล้วเนี่ย อ๋อได้ได้ครับได้ครับได้ครับ ถ้างั้นผมขอส่งของแค่นี้นะครับ
กูเริ่มเกลียดมึงแล้วตอนนี้กูบอกเลย
เออ
โอเคเก็บเงินปลายทางนะฮะเดี๋ยวส่ง
พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
เลขบัญชีมาให้ โอเคโอเค อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
ไม่ยิ้ม
โอเค
ของไม่ดีไม่อยากกินแล้ว
อ้าวโอ้โหจะจะไปถ่ายลงคลิปเนี่ยโอ้ยโอเคครับแต่ลูกค้าทำงานอยู่ ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง คนไม่ตรงเวลาเนี่ย สี่โมงครึ่งเขาเลิกงานแล้ว
อย่าไปซื้อนะของไม่ดีไม่มีคุณภาพ
โอ้จะนี้ จะเผยแพร่ได้ไงเนี่ยฮะฮะ
โอ๊ยสุรศักดิ์กูตี
โอเคครับ อันนี้ก็ปิดจ็อบนะฮะส่งของให้ลูกค้ามาแล้ว
สตรอเบอรี่
บ๊ายบาย
คุณดูดูเกลียด